กระท้อน กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม กีวี แก้วมังกร ขนุนจำปากรอบ ขนุนเหรียญบาท แคนตาลูป แครนเบอรี่ เงาะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ ชมพู่ทูลเกล้า ชมพู่มะเหมี่ยว เชอรี่ ตะขบ แตงโม แตงไทย ทุเรียน ท้อ น้อยหน่าเนื้อ น้อยหน่งแดง แบล็คเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ แบล็คเคอแรน บ๊วย ฝรั่งกลมสาลี่ ฝรั่งกิมจู ฝรั่งไส้แดง พลับ พลัม แพร พุทราจีน พุทราสามรส มะกอกดำ มะกอกป่า มะขาม มะขามเทศ มะขวิด มะดัน มะตูม มะปราง มะพร้าว มะเฟือง มะไฟ มะยม มะม่วง มะละกอ มังคุด มะยงชิด ระกำ ราสเบอร์รี่ ลองกอง ละมุด ลางสาด ลำไย ลิ้นจี่ สตรอเบอรี่ ส้มเขียวหวาน ส้มโอ สับปะรด เสาวรส สำรอง สาลี่ หลุมพี หว้า หม่อน องุ่นเขียว องุ่นดำ องุ่นพันธุ์แดง อินทผลัม แอปเปิ้ล อะโวคาโด มะม่วงหาวมะนาวโห่